ออกไปเลยบาดนี้
<laughs>
คนนี่หัวจังไปเล่นที่แรกนี่เป็นรอย
เออเป็นรอย
บ่กล้าเว้าเด้
เออ <laughs> โอ้ยเนาะ
บ่เว้าหยัง เอาไม้ใส่ปากก็หันหน้าหนีบ่เอา
เออ
บ่อยากอายเสียงเจ้าของ เล่นเป็นอีลอยเห็นไหม
<laughs> มื้อแรกเขาให้เป็นคนเป็นรอยเลย
เฮียสัตว์ออกมันเปียกไอ้เด้
<laughs> อยากอาย
ทั้งอยากอายทั้งฝืนย้อนเข้ามาบักกานอกเตา
เออ เออ
บังคับไว้เด้
นี่แหละคำนี้แหละติ
บังคับนี่ละเฮ็ดให้เป็นยายจืนน่ะบาดนี้
<laughs> คันเพิ่นบ่ใช้คำนี้บ่เป็นน่ะติ
บ่บัดนี้หลังจากเล่นไปเล่นมาเล่นอยู่ ปีสองปี
เออ
เริ่มมีหน้าที่เริ่มมีความรับผิดชอบไปได้บัดนี้
นั่น
เพิ่นสิแต่งมาให้เลยว่าเจ้าเล่น ตัวออกไปตรงนี้เด้อ
เออเออ
ไปว่าจังซี่ออกไปช่วงนี้เฮาว่าฮอดหม้องนี้ปั๊บออกไปโลดเพิ่นก็สิบอกเนาะพวกผู้ใหญ่เพิ่น
เออ
ออกไป หลังจาก นั่นแล้วก็มาเล่นเรื่องพยาบาลเด้บัดนี้แต่ว่าบ่ถิ่มลอย
นั่น
บ่ถิ่มลอย
แต่บ่ถิ่ม
เป็นพยาบาลลอยเด้บัดนี้
เออเออนั่น
เปียกเบิดชุดใดก็ได้ เอิ้นแต่อีลอยอีลอยมาอยู่ประมาณจัก5 ปี
เออ
พอดีมีลำเรื่องวงเวียนชีวิตขึ้นมา
โอ้จุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยน วงเวียนชีวิตนี่ยังบ่อยากเล่นซ้ำนี่บ่กล้าเล่นเป็นกระเทย
เออ สิบ <laughs> เออ
เพราะว่าบ่ได้เป็นกระเทย ผู้ใดสิให้เป็นก็เป็นผู้ใดสิเป็นก็เป็นโลด
เออ
บ่เป็นบ่เป็นบ่กล้าแต่งดอกว่าซั่นจนว่าให้บักฝ่ายแม่นแล้วโตคือกระเทยโตก็เล่นคือแล้ว
เออ
บ่แม่นผมก็บ่ได้เป็นบักฝ่ายนั่นว่า บอกกระเทยซุ่มอยู่นำลำวงซุ่มนำวงน่ะออกไปเล่นเขาก็ว่ามันบ่แม่นเพิ่นให้ตัวเล่นตัวเล่นโลดเฮ็ดเป็นกระเทยซื่อ
เออ
ก็เลยมาแต่งตัวเป็นกระเทยเขาหาวิกหาสิ่ง หาหยังมาใส่เขียนคิ้วคือผู้หญิงเว้ยล่ะบาด
เฮ็ดหยังก็คือเบิดเนาะ
เสียงก็คือเฮ็ดเสียงน้อยๆเอาอีดาว
เออ <laughs>
วิธีจื้นได้บัดก็สิได้ซื้อจื้นบาดเนี่ย
เป็น
เปียกหมดทุกสุดมันเหือหลาย
โอ้
เปียกอีจื้น มันจื้น
เลย เลยมาเปลี่ยนเป็นจากอีลอยมาเป็นอีจื้น
เป็นอีจื้นบัดนี้เหียนี่ไหล เล่นเข้าไปทางในชุดนี่เอามาปั้นนี่น้ำเหียโจกๆนี่
เออ คนกำลังดีเหี่ยออกหลาย
เล่นแล้วหนาวๆยามมื้อเช้าอาบน้ำอายทวนทวนโอ
โอ้โห้
ย อ้วนได้ช่วงนั้นอ้วน
เออ
ช่วงนั่นนั่นนั่น นั่นช่วงเล่นอีจื้น
นั่นบ่ จื้นช่วงแรก
ช่วงแรกนั่นยังเป็นบัดนี้มาเล่นเป็นยายเล่นสารพันปีปีพร้อมกันกับวงเวียนชีวิต
เออ
นั่นตอน อีจื้นช่วงนั้นล่ะนั่นอ้วนจังซั่นล่ะภาพแรกน่ะ
ชุด สารพันนี่ ที่เป็นชุดที่ฮิตคักเด้
ลูกชีหนู
เออ
กับไข่วัดนก
นั่น
ช่วงนั้นไข่วัดนกก็มาลูกชีหนูก็มาเพิ่นก็เลยแต่งอาจารย์สำเนียงอยู่วัดบ้านเดือนี่
เออ
เขาเป็นผู้แต่ง
จานสำเนียง
ก่อนสารพัน
<laughs>
เก่าของพ่อใหญ่อั่นพ่อใหญ่ซุปเปอร์ยาว
เออ
ไปใส่น้ำแน่
เออ
ดูก่อนนี้ก่อนชนฟังก่อนโดนนางพิมพา ละ
เออ
เออก่อนดีละ
นี่แหละคนที่
ไปว่ากัน
ติดยายจื้นหลาย
แต่โอ้ขบวนลักษณะผู้ทายดูคือจังเฮียหน่อยเฮียยาก
บ่ <laughs> เหี่ยย่อยก็เบาหวานก็เซาแล้วล่ะ
ว่ามันเป็นอีเจือนซะบ่
<laughs>
ฮอดซ้ำบ่
ฮอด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 
เย็นเย็นใส่น้ำกัน
เออบ่ดอกเอายายนี่ล่ะย้านเบาหวานขึ้น
บัดนี้ก็เลย มาแต่งเป็นก่อนนั่นสารพัน
อืม
ก่อนนั่นโรคฉี่หนู พอก็ลืมแล้วล่ะจักข่อยว่าจักมันเป็นจังไดก็เริ่มต้นเนาะเพราะว่ามันบ่มีสมุดหนังสือให้อ่าน
อืมมันหลายมันหลายคน
มันหลายคนว่าผู้ละท่อน
<laughs> ว่าไปชุดนี้บ่มีผู้สิบ่ฮานะ
แต่ว่าที่จำได้ อั่นมาไขวัดนกนี่ล่ะ
เออ
ไขวัดนกมา
ไข้หวัดนก
แต่ก่อนมีโรคฉี่หนู อยู่บ่อยู่ก็มีไข้หวัดนก <laughs> คือบ่ปากบ่เว้าแน่นี่ก็ได้
<laughs>
บ่แม่นหลับละติ
คันแม่นซุมื้อนี้ก็สิเป็นโควิด-19 เนาะ
เออคันแม่นสารพันโควิดนี่ล่ะ
<laughs> เออ มันออกเล่นบ่ได้
ออกเรียนบ่ได้เพราะว่าตัวนี้มันฆ่าคนหลาย
<laughs>
บางเทื่อเฮาลองออกไปแต่งออกไปนี่ก็คือเหมือนไปซ้ำเติมผู้เขาตาย
เออ
จัง ยายจื้นไปเรียนอยู่อัตตปือคือกันเขาบ่ให้เว้าเรื่องตายบ่ให้โศกให้เศร้าเลยเขาบอกว่าให้กันม่วนอย่าไปเว้าเรื่องน้ำท่วมอย่าไปเว้าเรื่องการสูญเสียมันเหมือนบั่นทอนความรู้สึก
เออ มัน มันบั่นทอนสุขภาพจิตเขาเจ้าสุขภาพใจผู้สูญเสียเนาะ
แม่นคนญาติผู้สูญเสียกับโรคโควิดนี่
เออ
เพิ่นก็เลย
เราก็เว้าแต่เรื่องคน ลอยน้ำซื่อๆ
เออ ลอยไปน้ำน้ำมาสิ
<laughs> เฮียนซัน
ลอยน้ำบ่เป็นก็ได้ไปเนาะ
<laughs> อู้ยนั่นคือชีวิตของยายจื้นเริ่มเขา
ก็เลยได้เป็นยายล่ะเพราะว่าเกิดจากสารพัน
เออ เกิดจากสารพันเขาเลยเป็นยาย
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแต่งตัวเป็นยาย
แต่ว่า คนนี่ต้องยอมรับ ทุกคนเขาเจ้ามีแต่ผู้เก่งๆอยู่ร่วมกัน
คือแต่ละคนแต่ละคนนี่ต้องทันหมู่กัน
เออ
ผู้หนึ่งเว้าขึ้นมาฮู้แล้ว
ผู้ปูผู้พอสะเลนี่ก็แล้วก็ปูได้ดี
แม่น
เออ
ผู้นี้เว้าขึ้นมาปั๊บผู้นี้สอดปุ๊บผู้นั้นต้องตกปั๊บ มันต้องทันกัน
เออ
บ่แม่นสินิ่งเด้นี่คันนิ่งๆคันนิ่งๆจังซี่อยากนอนน่ะเด้
มี แต่ว่ายายจื้นเนี่ย เออ ยันลงหัน <laughs> ยายจื้นนี่สิพิเศษกว่าหมู่คือว่า ประมาณเบิ่งกะฮู้หรือว่า
ทุ่มเทจ้ะ
หาแต่แนวสดๆออกมา
แม่น
<laughs>
สิบ่ให้มันนิ่งสิบ่ให้มันอยู่ซื่อๆ
เอออยู่ซื่อบ่ได้ต้องด้นออกมาเลย
แล้วก็บางเทื่อเล่นเล่นอยู่หน้าฮ้านนี่ สิบ่เอามุกเก่าออกมาแต่ละบ้านมันอยู่กับเหตุการณ์คนเบิ่ง
เออ อยากท้วงไผท้วงไปเลย
เออมันอยู่กับเหตุการณ์คนเบิ่ง
เออ
คันมีผีบ้าก็เล่นนำผีบ้าไป <laughs> คันบ่มีก็เฮาก็เล่นตามมุกไป
<laughs> นี่แหละ คือความอัจฉริยะของยายจื้น อุ้ย
คืออันไหนเอาขึ้นมาโลดแต่ว่า เฮาต้องคิดไปว่าออกไปต้องได้
เออ
คันออกไปเนี่ยบ่ได้ออกไป มันไปแป๊กเขาเอิ้นว่ามุกแป๊ก
เออ
อยากอาย
บาดนี่ออกจากพุ่นมาแล้วมันช่วงโควิดนี่ เฮาคอนเสิร์ตก็บ่มีเนาะเขาเจ้ายกเลิกทั้งหมด
นั่นแล้ว
ก็เลยได้หาปลากด หาซิดเบ็ด
หาซิดเบ็ด
ให้ถามแน่เอาเงียหยังเฮ็ดเอาเองหรือซื้อเอา
ซื้อเอาตัวซื้อเมียเพิ่น
บ่ ซื้อเงียเขาเจ้าเฮ็ดไว้แล้ว
เขาเจ้าเฮ็ดขายน้ำตลาด
โอ้
น้ำร้านขายเบ็ด
น้ำร้านขายเบ็ด
ซื้อเมียปรากฏแน่ว่าซั่น
บ่
เขาเจ้าก็
เห็นผู้ลางคนเขาเจ้ามีสูตรของไผของมัน
นั่นผู้เฮ็ดเป็น
ส่วนมากเขาเจ้าเอาหยังเฮ็ดคิดว่า
มันเป็นปลาตัวปลาไข่
เอาปลาเอามาหมักบ่
เขาเจ้าสิฟักมุนๆบดให้ละเอียดมุนๆ
ให้มันกินมันเหม็นๆแน่บ่
แม่นให้มันเหม็นแล้วก็มีไข่มีไข่มี
โอ้มีแต่แนวล่อ
เออสุดท้ายก็แม่นบักนุ่นนะบักนุ่นนี่คือเอาไปใส่เพื่อว่าให้มันเกาะกับดวงเบ็ดดิ
เออ
คันบ่มีบักนุ่นมันก็น้อยเป๊ะปะเป๊ะปะทิ่ม
โอ้คั่นใส่กัน เฮ้ยบักนุ่นมันเป็นใยเป็นเกาะไว้
คันยังเจียวมาให้เบิ่งอยู่ดอกเหม็นเหม็น
โอ้ยบ่ล่ะ
เบิดแต่มื้อคืนนี่
บ่กินเอง
กินเอง เอาเข้าตุ้ยเอาเข้าตุ้ยโลด
เออ
นี่ผู้ไปน้ำกันเมื่อคืนนี่
ลักกินเงียหมู่บาดนี่
กินเงี้ยหมู่หมู่เขาแย่งเบิ่งแต่ปลายเบ็ดกล้วยกับขึ้นมายำ
เออ
จกเอาเงี้ยอยู่ในนั้นปูกินผู้เดียวยำงำงำอยู่
เอาสุดท้ายบาดนี่ฝากเบอร์อีกเนี่ย
เอาฝากเด้อพี่น้องเด้อคันอยากได้ไม่ได้จืนไปซอยการซอยงานเด้อ
เออ
เออกลางเว้นก็ได้กลางคืนก็ได้เออบ่ราคาก็บ่แพงเกินไปดอกโทรมาถามก็ได้ 082
นั่น
850
เออ
5759เด้อ
แต่ว่าซุ่มเขาเจ้าจอบถาเอาเบอร์ยายจืนซุ่มเป็นหนี้เขาเจ้าก็จดเอาแหละ
5859เนี่ยโอ้5859มาอีหลีได้งวดนี่
บ่
อีหลีคันบ่ออกงวดนี้ก็
กะซื้อไปเรื่อย
จะสิออกงวดใด
ๆ โอ้ยเนาะ
มันต้องออก
มันต้องออก
เออ
สักมือหนึ่ง
เออ
ซื้อไปโลด
แล้วก็ฝากไปได้เด้อพี่น้องเด้อเขาเอิ้นว่าสายน้ำสายเนี่ย
เออ
มันไหลมาหุ้มกันแล้ว
ครับ
เออคันอยากได้แม่จืนไปร่วมกับสายัณห์ วันรุ่งพร้อมกับ
จอนฟอน
ไส้หรือว่าแม่จืน
เออ
เจ้าสิอันมาช่วยงานข่อยแน่
ให้ยายจืนจัดทีมให้โลด
เออเอิ้น
อยากได้ไผ
สายัณห์ วันรุ่งมาซอยน้ำแน่จังซี่
ครับ
ก็ได้คือกัน
เออ
นี่คือสายน้ำมันไหลเข้ามาแล้วเด้อพี่
มันโฮมกันแล้ว กลุ่มศิลปินบ่แตกก่อนดอก
เว้าซะง่ายๆ ยายจื้นคิดอยู่เด้
เออ
มาเฮ็ดทีมตลกเถาะไทเฮา
เอามันซะเปียงติ
เอาซะ ต่างคนต่างมีความคิดจั่งซั้น
เออ
ซุมื้อนี่เวทีเครื่องเสียงเฮาก็บ่ต้องมี
เออ บ่ต้องหาซื้อ
บ่ต้องไปเฮ็ดของเจ้าของ
ผู้เขาเจ้ารับจ้างบ่อึด
โอ้ย เขามีแล้ว
มีแต่ดีๆ
มีแต่มันสมองเฮาเนี่ยได้ใช้น่ะ
เออ
รถก็รถไผรถมันแล้วซุมื้อเนี่ย
เออ ไปไผไปมัน
เออ ไป
ฮอดงานพ้อกันโลด
ไปโฮมกันอยู่เวทีโลด
นั่น
เฮามาเฮ็ดทีมกันโลดไป
เนาะ
เนาะ แม่นเนาะ
พี่น้องเอฟซี ผู้ใดอยากเห็นยายจื้นกับสายัณห์ วันรุ่ง เล่นใส่กันให้เบิ่งจักมื้อนี่ อย่าสะลืมเบอร์ที่บอกไปว่างหั้นเด้อ
จ้า เบอร์นั่นล่ะ
เอามื้อนี้
ให้พี่น้องมีความสุข
นั่น
ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้อย่าสู่มี
นั่น
คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอิหยังก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าไข้ อย่าป่วย สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อ
สาธุ